ติกะ สองร้อยห้าสิบสาม กุศลธรรม อกุศลธรรม ประกอบเข้ากันได้กับขันธ์ อายตนะ ธาตุเท่าไร ไม่มีขันธ์ อายตนะ ธาตุ ที่ประกอบเข้ากันได้ ประกอบเข้ากันไม่ได้กับขันธ์ อายตนะ ธาตุเท่าไร ประกอบเข้ากันไม่ได้กับขันธ์หนึ่ง อายตนะสิบ ธาตุสิบหก และประกอบเข้ากันไม่ได้กับอายตนะหนึ่ง ธาตุหนึ่งบางอย่าง สองร้อยห้าสิบสี่ สุขเวทนาสัมปยุตตธรรม ทุกขเวทนาสัมปยุตตธรรม ประกอบเข้ากันได้กับขันธ์หนึ่ง และประกอบเข้ากันได้กับอายตนะหนึ่ง ธาตุหนึ่งบางอย่าง ประกอบเข้ากันไม่ได้กับขันธ์ อายตนะ ธาตุเท่าไร ประกอบเข้ากันไม่ได้กับขันธ์หนึ่ง อายตนะสิบ ธาตุสิบห้า และประกอบเข้ากันไม่ได้กับอายตนะหนึ่ง ธาตุหนึ่งบางอย่าง สองร้อยห้าสิบห้า อทุกขมสุขเวทนาสัมปยุตตธรรม ประกอบเข้ากันได้กับขันธ์หนึ่ง และประกอบเข้ากันได้กับอายตนะหนึ่ง ธาตุหนึ่งบางอย่าง ประกอบเข้ากันไม่ได้กับขันธ์ อายตนะ ธาตุเท่าไร ประกอบเข้ากันไม่ได้กับขันธ์หนึ่ง อายตนะสิบ ธาตุสิบเอ็ด และประกอบเข้ากันไม่ได้กับอายตนะหนึ่ง ธาตุหนึ่งบางอย่าง สองร้อยห้าสิบหก วิปากธรรม ประกอบเข้ากันได้กับขันธ์ อายตนะ ธาตุเท่าไร ไม่มีขันธ์ อายตนะ ธาตุที่ประกอบเข้ากันได้ ประกอบเข้ากันไม่ได้กับขันธ์ อายตนะ ธาตุเท่าไร ประกอบเข้ากันไม่ได้กับขันธ์หนึ่ง อายตนะสิบ ธาตุสิบ และประกอบเข้ากันไม่ได้กับอายตนะหนึ่ง ธาตุหนึ่งบางอย่าง สองร้อยห้าสิบเจ็ด วิปากธรรมธรรม สังกิลิฏฐสังกิเลสิกธรรม ประกอบเข้ากันได้กับขันธ์ อายตนะ ธาตุเท่าไร ไม่มีขันธ์ อายตนะ ธาตุที่ประกอบเข้ากันได้ ประกอบเข้ากันไม่ได้กับขันธ์ อายตนะ ธาตุเท่าไร ประกอบเข้ากันไม่ได้กับขันธ์หนึ่ง อายตนะสิบ ธาตุสิบหก และประกอบเข้ากันไม่ได้กับอายตนะหนึ่ง ธาตุหนึ่งบางอย่าง